หลังจากซ่อมเอง เมื่อวานใส่เบิดมือกับมื้อนี้อีก กะมื้อนี้ก็น่าจะ แจ๋วอีกนะ ซ่อมเองเรียบร้อย เปิดใช้งานเลย ช่างซ่อมเป็นพันเนาะ เสียงดังแห้งก็แห้งบัดนี้ซ่อมเองเงียบจิ๊บ ไปลองมึง แต่ว่าแดดท่านแห้งบ่แน่อาจอาจจะบ่ติด เสียงโคตรเงียบอ่ะ มาเว้ยขนาดแดดแดดบ่แห้งเด้เนี่ย แทบบ่ได้ยินเสียงอ่ะ บ่ได้ยินเสียงปั๊มเลยอ่ะ โคตรนิ่งโคตรเงียบอ่ะ โอเค ถือว่าผ่านบ่ตกงานดอก ซ่อมเองเรียบร้อยสำเร็จ บัดนี้ดันน้ำขึ้นพุ่นเด้อบาดนี่พูน ว่ามันเครื่องกิโล